ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ ทุกคนครับผม มื้อนี้ก็ เป็นปีแรก ปีบ่แม่นปีแรกครับ เป็นไร่แรกของปีนี้ครับ สำหรับการ เก็บแตงโมครับผม นี่ครับแตงโมก็ มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับ โอ้หน่วยนี้ก็ประมาณสักเจ็ดแปดโลได้ครับเนี่ย หกโลเจ็ดโลนี่ครับหน่วยบางใหญ่ หน่วยใหญ่หน่วยน้อยมีเบิดล่ะครับพี่น้องครับโอ้นี่ครับหน่วยบักใหญ่เลยหน่วยนี้ประมาณสิบโลได้ครับเนี่ย แต่ละหน่วยหลายครับ หนักหลาย โอ้มีหลายครับผม แผนกเก็บเพิ่งก็จะเก็บครับ ครับโอ้นี่ก็ ชะลมชะลม โอ้ซัมไอ้ handsome handsome <laughs> อ่า กดกด นี่ครับการเก็บของเพื่อนก็ประมาณนี้ครับการติดสติกเกอร์พร้อม การคัดจะเอาหน่วยง่ายๆครับ เพื่อนจะเอาหน่วยง่ายๆก่อนเลย ครับนี่ครับเต็มคันรถแล้วก็ เต็มคันรถแล้วก็ไปแล้วครับ ครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับสำหรับ การเก็บเกี่ยว แตงโมครับ อยู่ที่อิสราเอลปาดหน่วยนี่ หน่วยนี่ใหญ่ครับ ใหญ่แห้งครับผมอุ้ยคักอยู่ พาพี่ๆน้องๆมาชมบรรยากาศครับ บรรยากาศที่ไร่เแตงโมครับผม ไร่แตงโม บรรยากาศตอนเที่ยงครับ อากาศก็บ่ร้อนแห้งครับผมอากาศประมาณ อ่าสักประมาณ สามสิบเจ็ดองศาครับ กะเมฆก็บ่ค่อยมีครับผม โอ้บ่แม่น <laughs> ท้องฟ้าก็บ่ค่อยปลอดโปร่งปานใดครับมีเมฆน้อยๆ พอดีพอดีครับ พยากรณ์อากาศเพิ่นแม่นครับทางนี้ เพิ่นบอกว่ามื้อนี้กับมื้ออื่นนี่ อ่าบ่ค่อย บ่ค่อยร้อนครับมีเมฆ ครับโอ้สวรรค์ครับ เฮ็ดแล้วขายได้ก็โอเคครับผมถือว่าดีเลย อ่ามาตรฐานครับผมสำหรับ การปลูกแตงอยู่ที่อิสราเอลครับผม ก็เดี๋ยวจะขอหัวหน้าเพิ่นพาให้พี่ๆน้องๆเบิ่งลูกหนึ่งครับผม พาล่องเบิ่งครับ นี่ครับเต็มคันรถแล้วครับ เต็มแล้วก็ เตรียมตัวครับพุ่นละ รถโฟล์คลิฟต์ก็จะมี มารับถึงที่ครับ คันนี้เพิ่นก็จะให้รถโฟล์คลิฟต์ ไปทำการขนครับผมขนขึ้น สลูม <laughs> ก็มี เป็นมิตรครับสำหรับอ่าคนงานทัไอ้ทางอาหรับนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เพื่อนกาทักทายนะครับเมื่อกี้กา เมื่อกี้กาขอหัวหน้าเพื่อนนะครับขอซื้อเพื่อนยี่สิบเชคเกลนะครับ บอกว่าสิพาให้พี่ๆน้องๆเบิ่งจักหน่วยสองหน่วยครับเพื่อนก็บอกว่า บ่เป็นหยังเอาเงินให้เพื่อนก็บอกว่าเอ็นบายาครับเอ็นบายาคือบ่มีปัญหาครับบ่เอาใจดีอีกแล้วครับผม ใจดีอีกแล้วครับก็เดี๋ยวผมจะพาให้พี่ๆน้องๆเบิ่งนะครับ พาให้เบิ่งครับว่า อ่า เป็นจังไดเนาะครับเนาะเมื่อกี้ก็ขออีกคนหนึ่งแหละครับเพื่อนก็บอกว่า ให้มาขอคนเสื้อเขียวๆครับ ที่เป็นหัวหน้าใหญ่เลยนะครับผมก็ ที่จริงผมก็ขอเพิ่นถ่ายวิดีโอแล้วล่ะครับตอนแรก ผมก็มาขอเพิ่นอีก ขอบอกอ่าพาให้พี่ๆน้องๆเบิ่งนะครับชิมเบิ่งนะครับ กับปีที่แล้วก็ขอครับกับคนนี้แหละครับคนเก่าๆนี่แหละใจดีครับใจดีคือเขา บ่ว่าจะเป็นปีที่แล้วปีนี้ก็ ความใจดีก็คือเขาครับ ความใจดียังคงอยู่ นะครับ เพื่อนอาจจะสบายใจนะครับที่ให้เฮาสินะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาล่องเมืองครับจากหน่วยหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับการ เหตุงานกับประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับกับพาพี่พาน้องมาเบิงนะครับ ผู้อยู่ทั้งเทิงกับติดสติกเกอร์ครับผม คัดเอาแต่หน่วยใหญ่ๆครับ อาจจะมีน้ำหนักกำหนดของเพื่อน กับประมาณเจ็ดแปดโลนะครับตามที่ผมเบิง หน่วยหาโลลงมาเพื่อนก็จะเอาไว้ก่อนครับ ครับประมาณนี้ครับผม ครับกาขอเพิ่นสองหน่วยครับผม ขอเพิ่นสองหน่วยก็จะพาให้พี่ๆน้องๆมึงหน่วยหนึ่งครับ พาเบิ่งแล้วก็ชิมเบิ่งครับผมว่าเป็นจังไดเนาะครับเนาะ มาถึงไร่แตงก็ต้องพาครับผม แต่บัลละใบเพิ่นส่วนมากก็เห็นคนไทยก็ใจดีครับ เพิ่นก็มีน้ำใจครับ เอามาแบบดีๆนะครับเนาะเอาหน่วยนี้แหละครับพี่น้องครับนี่ครับ หน่วยประมาณนี้ครับหน่วยประมาณสัก หกโลได้ครับหน่วยนี้ครับหกโล กะแตงบ้านเพิ่นจะเปลือกหนาเด้อครับเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดเปลือกบางครับ โอ้นี่ครับโอ้เนื้อยังงามครับพี่น้องครับ นี่ครับเนื้อยังงามเลยครับ ถือว่ามาตรฐานครับ ครับโอ้เนื้องามครับ เดี๋ยวชิมมันความหวานครับผม โอ้ เบิ่งแล้วผมมา น่าจะโอเคได้ครับผมว่า ว่างไว้ก่อนครับ อืม หวานครับพี่น้อง โอ้หวานครับ ถือว่าบ่ผิดหวังครับสำหรับแตงเพิ่น อุ้ยโอ้ ถือว่าแซ่บครับผม รสชาติหวานเลยครับ หวานหวานโอเคเลย อืม หวานดีครับแซ่บครับผม ถือว่าโอเคเลยครับ นี่ครับ แซ่บๆเลย <laughs> เป็นกันเลี้ยวครับ <laughs> เฮ็ดหยังสองคนนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับ แซ่บๆครับ การเกษตรเพิ่นเฮ็ดหลายครับ มื้อนี้ก็น่าจะเก็บเบิดแล้วครับน่าจะแล้วเบิดเลยครับเบิ่งลักษณะแล้ว หลังจากที่เก็บหน่วยใหญ่แล้วก็นี่ครับก็จะเหลือหน่วยน้อย ครับนี่ครับก็จะเหลือหน่วยน้อย หน่วยน้อยเพิ่นก็จะมาคัดเอาอีกเทื่อนึงครับ แล้วก็หลังจากที่เพิ่นคัดเอาหน่วยน้อยแล้วก็ ที่เหลือก็จะมีอ่ายัง อาจจะเป็นคนไทยคนบ้านเพิ่นนะครับคนทางอาหรับนะครับก็ เพิ่นก็จะมา หาเก็บนะครับ เก็บเอาไว้ไปกินนะครับผมเพิ่นก็จะบ่ว่าหยังนะครับหลังจากที่เพิ่นเก็บเกี่ยวไปเบิดแล้วครับ อ่ากับเป็นสเต็ปแบบนี้แหละครับพี่น้องครับเก็บหน่วยใหญ่เก็บหน่วยน้อย แล้วก็ถือว่าเป็นการเลี้ยวครับที่เหลือก็ ผู้ใดสิมาเอาก็มาเอาได้เลยครับผมสำหรับ ไร่การเกษตรที่อิสราเอลครับกับประมาณนี้ครับผม ก็มากินต่ออีกหน่อยนึงครับ เอาไปเฟื่องเดียวเพียงเดียวครับ อืม กินน้ำกันครับพี่น้องครับ แตงเพิ่นเม็ดจะบ่มีครับเม็ดจะเป็นเม็ดน้อยๆแบบนี้ครับนี่ครับ เพิ่นจะเป็นเม็ดน้อยๆแบบนี้ เพราะว่า แตงที่เป็นเม็ดเนี่ยมันจะไปอยู่กับลูกลูกสีเหลืองๆครับเดี๋ยวผมจะไปเอามาให้เบิ่งนะครับ ครับนี่ครับ แตงสีเหลืองเพิ่นมันจะเป็น หน่วยเป็นหน่วยตัวผู้ครับนี่ครับ เป็นหน่วยตัวผู้ ตัวนี้จะเป็น มันจะเป็นเม็ดสีดำๆครับนี่ครับแตงของเพิ่น เพิ่นจะปลูกไว้สำหรับให้เพิงมา อ่าผสมเกสรครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นสีเหลือง ครับนี่ครับเป็น แตงเป็นแตงสีเหลืองครับผม เป็นเม็ดสีดำๆครับ เม็ดจะมาอยู่ในแตงนี่เบิดเลยครับส่วนแตงที่เพิ่นเก็บนี่ก็ จะเป็นเม็ดแค่นี้ครับนี่ครับ มันจะเป็นเม็ดแค่นี้เองครับถือว่า กินได้สบายครับบ่ได้บ่แม่นเม็ดดำครับจะเป็นเม็ดอ่อนๆขาวๆครับ ประมาณนี้ครับ กินต่อครับพี่น้อง จะได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับบัดนี้ มื้อนี้บ่ค่อยแดดปานใดครับ พอดีเลยเพิ่นเฮ็ดงานกลางแดดก็ ก็ถือว่าโอเคครับมีลมน้อยๆ แดดก็บ่ค่อยแห้งครับแต่ว่าอากาศก็ประมาณสามสิบหก สามสิบเจ็ด อืม สองเฟียง สองชิ้นอิ่มเลยครับ ก็โอเคครับผมในคลิปนี้ก็ โชคชัยอินไทยแลนด์ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับที่ติดตามรับชมครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆมีสุขภาพที่แข็งแรงครับอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งการเก็บแตงโมแล้วก็พาแตงโมให้เบิ่งครับก็ถือว่า ลูกแรกของปีนี้ครับผมว่าถือว่าโอโอเคหลายนะครับ แต่ว่าแตงเปลือกทั้งนี้ก็จะเป็นเปลือกหนาอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับผม ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไปละครับพี่น้องบัดนี้ ก็จะได้เอาไปกินครับ ส่วนที่เหลือก็จะได้เอาไปกินอยู่แล้วก็อีกหน่วยหนึ่งครับผม